ครับ คืนนี้คืนแรก ที่เอาไก่ไข่มาเลี้ยงครับ มาเลี้ยง น้อยหนา ไม่รู้ว่า จะตื่นเปล่า อ๋อเริ่มตื่นแล้ว โอ้โห นี่เอาไก่ พันไข่มาเลี้ยงคืนแรก สงสัยคืนนี้จะ นอนไม่หลับแล้วล่ะต้องคอยดู ต้องตื่นมาดูเพราะฝนก็จะตก เอาเขามาเลี้ยงแล้วก็ต้องดูแลครับ นี่ อ๋อเปิดไฟไว้ให้ความอบอุ่น